มาดูสื่อตั้งฉายาให้กับรัฐสภาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันหน่อยดีไหมล่ะคะทุกคน ในส่วนของสภา เอ่อ สส นะ ก็คือสมาชิก ไม่ใช่สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะคะ ได้รังหนอนสีเทาค่ะทุกคน ส่วนวุฒิสภานั้นได้รังของหนู เออ เอามาดูกันหน่อยนะคะ โดยสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขาบอกว่า หากเปรียบสภาเป็นร่างกายที่เป็นตัวแทนของประชาชนในปีนี้นั้น ถูกมองว่ามีการกัดกินผลประโยชน์ภายในร่างกายเราเนี่ยนะคะ จนเน่าเฟะ สสหลายคนนี่ถูกตั้งคำถามเรื่องจริยธรรม แล้วก็การทำหน้าที่ที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนส่วนรวม แต่กลับมุ่งเน้นการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวแล้วก็พวกพ้อง เหมือนหนอนค่ะ ที่รุมชอนชัยอยู่ภายในซากที่รอวันเสื่อมสลาย อีกทั้งที่ผ่านมาก็มักจะเห็นคำว่างูเห่าเกิดในสภา แต่ระยะหลังค่ะ สสเนี่ยถูกมองเป็นงูเห่าไม่กล้าเผยตัว แต่ไปแฝงในพรรคการเมืองต่างๆ เปรียบเหมือนกับหนอนค่ะ ที่แฝงอยู่ในนั้น เพื่อเอื้อประโยชน์ในเชิงนโยบายหรือโครงการต่างๆร่วมกัน อื้อหือ นับวัน สภาอันทรงเกียรติเนี่ย เป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้นะคะ วันดีคืนดีก็เป็นสถานเสาวภา เป็นสวนสัตว์บ้างล่ะ โอล่าสุดนี่ เปรียบเป็นหนอนแล้วนะคะ ตอนนี้นะ อ่ะ เป็นการทำธุรกิจการเมืองแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย โดยแทบไม่มีคำว่าประชาชนอยู่ในสมการแม้แต่นิดเดียว คือสื่อเขาตั้งเนี่ย ก็ช่วยเอาไปคิดกันหน่อยนะคะ เหล่าบรรดาสสทั้งหลายเนี่ย ว่า เฮ้ย สื่อที่เขาแบบจับจ้องการทำงานของเรามาตลอดระยะเวลายาวนานที่ผ่านมาเขามองเราแบบนี้นี่เราควรที่จะพิจารณาตัวเองยังไงได้บ้างนะคะ ทำไมยิ่งอยู่นับวันมันยิ่งตกต่ำลงตกต่ำลง จากหนอน เออไม่ใช่ จากงู งู เอาเมื่อก่อนน่าจะพวกประเภทแบบ สิงสาราสัตว์อะเนาะ เสือสิงกระทิงแรดอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ มาเป็นงูนะ ล่าสุดหนอนจ้ะ อนาคตนี่ไม่หนอนส้วมเลยล่ะคะ หรือมันก็ไม่ต่างกันอะ ส่วนคำว่าสีเทา สะท้อนถึงพฤติกรรมของนักการเมืองที่อยู่ในสภา ไม่มีใครขาวสะอาดอย่างแท้จริง เพราะปรากฏข่าวว่ามีส่วนพัวพันกับผลประโยชน์ทับซ้อนในระดับที่กฎหมายนี่อาจเอื้อมไม่ถึง จนทำให้ภาพลักษณ์ของสภาในปีนี้นั้น ถูกมองว่าไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ แต่มุ่งแสวงหาอำนาจให้กับตนเองและพวกพ้อง ดังนั้น รังหนอนสีเทา โอ้โห ทุกคนคิดดู หนอนมันไม่พอนะต้องเป็นรังบ่งบอกถึงความเยอะว่ามันไม่ได้มีแค่หนึ่ง มันมีมากมายเป็นรัง รังหนอนไม่พอรังหนอนสีเทาอีกต่างหากช่างคิดกันดีจริงๆนะคะ จึงหมายถึงสภาที่รวบรวมเหล่านักการเมืองที่ขาดความสง่างามมุ่งเน้นการกัดกินงบประมาณและอำนาจผ่านการดีลผลประโยชน์ข้ามขั้วโดยไม่สนจุดยืนทางการเมืองและหน้าที่ของตนเองฟังและช่วยสำเนียกเอาไว้ด้วยนะคะเหล่าบรรดาท่านๆทั้งหลายนี่นะคะ ถัดไปค่ะวุฒิสภารังของหนูนะ วุฒิสภานี่เปรียบเสมือนที่รวมบุคคลต่างๆซึ่งมาจากหลากหลายสาขาอาชีพแต่พฤติกรรมของวุฒิสภานั้นกลับถูกมองว่าเป็นคนของผู้มีอำนาจและอยู่ภายใต้พรรคการเมืองหนึ่งอย่าไปเอ่ยชื่อนะคะว่าพรรคไหนนะคะเดี๋ยวโดนฟ้องนะคะ เปรียบเหมือนหนูที่อยู่ในรัง เป็นหนูมีสังกัดไง ต้องอยู่ในรังนะคะ ที่มีการจับกลุ่มกันจนถูกตั้งข้อครหาว่าพวกมากลากไปใช้กลไกจริยธรรมเล่นงานเสียงข้างน้อยให้ไม่มีที่ยืน แม้รัฐบาลนายกหนูจะอ้างว่าไม่สามารถสั่งสวชุดนี้ได้แต่เสียงข้างมากก็ยังไม่มีแตกแถวเดินหน้าโหวตองค์กรอิสระรัวๆนี่สื่อเขาใช้คำนี้เลยนะคะเดินหน้าโหวตองค์กรอิสระรัวๆแม้จะมีข้อครหาผลประโยชน์ซับทับซ้อนหรือทำเพื่อพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งก็ไร้ความสะทกสะท้าน พึงสังวรนะคะ คุณมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภาค่ะได้รับฉายาว่าหมงลงบุรีรัมย์อะยังไง เฮียหมงอ่าหมงนี่มาจากชื่อเล่นของท่าน เฮียหมงหรือเสี่ยหมงชื่อเล่นที่ภูมิใจของคุณมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภาสะท้อนภาพลักษณ์ที่ดูจะมีความสุข และเชี่ยวชาญกับบทบาทเท่าแก่ลงผลไม้มากกว่าการเป็นประมุขสภาสูงผลงานที่โดดเด่นและเป็นที่จดจำมากที่สุดในปีที่ผ่านมาไม่ใช่การขับเคลื่อนงานวุฒิสภาแต่คือการสวมบทบาทเท่าแก่ลงผลไม้พรีเซนต์ทุเรียนน้ำแร่ของดีบุรีรัมย์ และมังคุดเกรดเอระดับพรีเมียมอย่างน้ำไหลไฟดับอ่าประธานวุฒิสภาเนี่ยมักจะปรากฏตัวพร้อมความภาคภูมิใจในการนำเสนอผลิตผลจากบ้านเกิดจนทำให้ยอดขายถล่มทลาย แต่พอไม่จ่อปากถามถึงประเด็นร้อนทางการเมืองคุณมงคลมักจะเกิดอาการโรคกลัวดอกพิกุลจะร่วงทันทีไม่ยอมพูดไม่ยอมจา พร้อมกับเอ่ยปากวลีเด็ดบอกว่าประธานต้องเป็นกลางเขาไม่พูดอุ๊ย เขาไหนอะคะ คือหัวต้นประโยคเนี่ย ประธานต้องเป็นกลาง ไม่ควรมีคำหลังแล้วค่ะ มีคำหลังมาเขาไม่ให้พูดนี่ ความเป็นกลางอยู่ตรงไหนแล้วทีนี้ ต่างจากตอนขายทุเรียนลิบลับจนถูกมองว่าเป็นเสี่ยหลงผลไม้มากกว่าประมุขสภาสูง ต่อไปดาวดับค่ะ สื่อมวลชนประจำรัฐสภามีความเห็นร่วมกัน ที่จะมีผู้ได้รับตำแหน่งนี้ถึงสามคนเลยทีเดียวนะคะ ได้แก่ใคร ก็นี่แหละมงหลงบุรีรัมย์นี่แหละนะคะเอ้ยมงหลงบุรีรัมย์เออคุณมงคลสุรสัจจะนี่แหละ ประธานวุฒิสภาตามมาด้วยคุณอลงกตวรกีสวจำกันได้ใช่ไหมคะ คุณอลงกตเนี่ยแม่แกตัวตึงมากเลยนะคะเอาดาวดับซะอย่างนั้นและคุณเสรณีอนินบนสวเนื่องจากในกรณีของคุณมงคลเนี่ยก็จะสอดคล้องกับฉายาประธานวุฒิสภาคือหมงลงบุรีรัมย์ที่ผลงานเด่นชัดไม่ใช่การทำหน้าที่ประธานวุฒิส่วนคุณอลงกตที่พยายามทำตัวเด่นไม่ว่าจะเป็นดราม่าแกล้งร้องไห้ล้อเลียนเพื่อนสวด้วยกันหรือให้สัมภาษณ์สื่อด้วยภาษาฝรั่งเศสภาษาจีนโอ้โหเก่ง ได้หลายภาษานะคะสุดยอดเลย รวมถึงท่าทางจีบปากจีบคออันนี้แอนไม่ได้ เสริมเติมแต่งใดๆอ่านตามข่าวเป๊ะๆเด๊ะๆเลยนะคะ แต่กลับทำให้บุคคลภายนอกเนี่ยมองว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับการเป็นสมาชิกวุฒิสภานะคะขณะที่คุณเสรณีก็ถือเป็นดาวดับอีกคนเพราะมีพฤติกรรมที่ถูกเผยแพร่ทางโซเชียลด่ากราดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบริเวณหน้าอาคารรัฐสภาหลังทางเจ้าหน้าที่เนี่ยขอความร่วมมือให้เปิดกระจกเพื่อตรวจสอบรถเข้าออกอาคารรัฐสภาก็ตามหน้าที่ปกติละค่ะ แต่คุณเสรณีนี่กลับแสดงความไม่พอใจใช้ถ้อยคำต่อว่าหยาบคายรุนแรงรวมถึงชี้หน้าด้วย แหม ทำไมการเป็นสวต้องกลางไม่เข้าใจ เธออะ ชี้หน้าข่มขู่แม้ภายหลังจะออกมาชี้แจงแล้วแต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณเสรณีนี่ดูดีขึ้นนะคะ ผู้สื่อข่าวประจำรัฐสภายังเห็นควรให้ฉายาดาวดับก็อีกคนนึง ตกลงจะเอากี่คนทำไมไม่เอาให้ชัดมีสามแถมหนึ่งเออ นั่นก็คือคุณธนกรถาวรชินโชติสวด้วยเนื่องจากถูกศาลจังหวัดฉะเชิงเทราตัดสินจำคุกสี่ปีในคดีลักทรัพย์ของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์มูลค่าล้านห้ารวมถึงกรณีที่คุณธนกรเนี่ยถูกอดีตสาวคนสนิทยื่นสอบจริยธรรมต่อคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศแม้ทั้งสองเหตุการณ์จะยังไม่มีการตัดสินจนถึงที่สุดแต่ในฐานะสมาชิกสูงเนี่ย สมาชิกสภาสูงเนี่ยนะคะ ก็ไม่สมควรมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นนะคะมาดูวาทะแห่งปีค่ะ ได้แก่ วันนี้เราไม่ได้เลือกคุณอนุทินมาบริหารประเทศเราเลือกคุณอนุทินชาญวีรกูลมายุบสภาผู้แทนราษฎรภายใต้กรอบเวลาที่ตกลงกัน โดยคุณเท้งค่ะ กล่าวอภิปรายปิดท้ายในการประชุมสภาเพื่อสนับสนุนคุณอนุทินมาเป็นนายกคนที่สามสิบสองเมื่อวันที่ห้ากันยายนหกแปดนี่คือวาระแห่งปีนะคะ ส่วนเหตุการณ์แห่งปีค่ะ ได้แก่ แม่ อืมเหตุการณ์แห่งปีนี่ อ่ะอ่ะเราเอาให้จบคลิปเดียวไปเลยดีกว่านะคะอย่าไปแยกคลิปให้มันแบบให้มันค้างคาไปไปต่อไม่รอแล้วนะ ก็คือเมื่อวันที่ห้ากันยายนหกแปดค่ะพรรคประชาชนนี่โหวตเลือกคุณอนุทินเป็นนายกคนที่สามสิบสองภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมีวินิจฉัยนะคะ ให้คุณอิงเนี่ยพ้นจากตำแหน่งนายกเนื่องจากฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงจากคลิปสนทนากับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิ ของกัมพูชาหลังจากที่คุณอนุทินได้รับบทเป็นนายกค่ะก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่อมานั่นก็คือในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเมื่อวันที่สิบห้าตุลาวาระพิจารณากำหนดร่างหลักในการพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญหลังจากที่ที่ประชุมเนี่ยลงมติรับหลักการร่างของคุณพริศ ซึ่งเสนอให้มีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยมีสสรและร่างของคุณอนุทิน และคณะที่เสนอให้มีสสรมาจากการเลือกตั้งบางส่วนและอีกส่วนหนึ่งมาจากการสรรหาเพื่อดูถ่วงดุล ที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยมีมติสามร้อยต่อสองร้อยแปดสิบเจ็ดเสียงเห็นชอบให้ใช้ร่างของคุณพริศเนี่ยเป็นร่างหลักในการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะการพิจารณากฎหมายต่างๆร่างของรัฐบาลน่ะมักจะชนะแต่ครั้งนี้กลับเป็นร่างของพรรคฝ่ายค้านที่ชนะ จนนำมาสู่อีกเหตุการณ์หนึ่งนั่นก็คือเมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวา ระหว่างการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสอง เกี่ยวกับการตัดอำนาจสวหนึ่งในสามในการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งพรรคประชาชนเนี่ยต้องการให้ตัด แต่สวส่วนใหญ่เนี่ยคัดค้านและดูเหมือนเสียงส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นชอบไม่ให้ตัดอำนาจสวออกก็เลยทำให้คุณเท้ง นะแก้ปัญหาด้วยการลุกอภิปรายว่าหากไม่ตัดอำนาจสวหนึ่งในสามออกเนี่ยคุณอนุทินก็ควรยุบสภาไปเลยทำให้คุณอนุทินก็เลยประกาศยุบสภาทันทีจ้ะโดยมีผลในวันที่สิบสองธันวาโดยอ้างเหตุผลว่ายุบสภาตามที่คุณเท้งนั่นแหละบอกและตาม เอ็ม โอ เอ ว่าเลือกคุณอนุทินมาเพื่อยุบสภานั่นแหละค่ะเขาก็เลยจัดให้เป็นเหตุการณ์แห่งปีทีนี้ไปดูคู่กัดแห่งปีกันบ้างแอนยังจำได้เนี่ยในอดีตก็ ช่วงนั้นเราเป็นคุณเอ๋ ปารีณานะเออเธอฮอตมากนะคะ แต่รอบนี้ใครล่ะที่เป็นคู่กัดแห่งปี ได้แก่คู่ของสวพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงษ์และสวนันทนานะคะนันทวโรภาส แม้จะเป็นสมาชิกวุฒิสภาด้วยกันทั้งคู่ แต่ก็ถือว่าอยู่กันคนละขั้วนะคะแล้วก็ในการประชุมวุฒิทั้งคู่นี่ก็มักจะมีวิวาทะกันตลอด ไม่ว่าจะเป็นทางอาจารย์นันทนาเนี่ยจะอภิปรายวาระอะไรเนี่ยนะคะ คุณพิสิทธิ์เนี่ยแกก็มักจะลุกขึ้นโต้แย้งด้วยเหตุผลในมุมมองของตนเองอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะในวาระพิจารณาเลือกองค์กรอิสระต่างๆที่ อาจารย์นันทนาก็มักจะขอให้วุฒิสภาเนี่ยชะลอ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 ได้ไหมล่ะ ก็เห็นเห็นกันอยู่ก็ยังจะดันด้นยังจะเดินหน้ายังจะพุ่งทะยานกันไปอีกนะคะ เพื่อที่จะลงมติ เพราะว่าตัวเองเนี่ยมันมีมันมีประเด็นไงว่าเอ๊ะ เกี่ยวไหมเรื่องคดีฮั้วสวเนี่ย มันจะไม่ชอบธรรมปะล่ะนะเขาก็เลยเสนอให้ชะลอชะลอกันอยู่ตลอดเวลาเวลามีวาระไอ้เรื่องแต่งตั้งองค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ยนะคะแต่สวพิสิทธิ์เนี่ยแกก็จะลุกขึ้นสวนกลับทุกครั้งค่ะว่า เอ่อว่าว่าแบบก็ให้เดินหน้าทำนองนั้นน่ะ ถึงขั้นไล่อาจารย์นันทนาให้ออกจากห้องประชุมแล้วก็ให้อาจารย์นันทนาไปหาหมอด้วยนะคะลูกใครควรไปหาแต่นี่แหละ คุณ พิสิทธิ์เนี่ยแกบอกว่าไปหาหมอนะเพราะเป็นห่วงว่าจะเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำอ่ะย้ำคิดย้ำทำ ก็ไม่รู้ว่าใครย้ำคิดย้ำทำ ก็ไม่รู้ว่าใคร ควรที่จะต้องคิดและควรที่จะต้องทำไหมล่ะ เขาถึงได้ต้องย้ำคิดย้ำทำก็มันมีคนที่ไม่คิดแล้วมันก็มีคนที่ไม่ทำหรือเปล่านะคะ อาจารย์นันทนา เมื่อออกมาให้สัมภาษณ์หรือแถลงข่าวก็มักจะเหน็บแนมคุณพิสิทธิ์นี่แหละเป็นประจำนะคะ ส่วนปีหกแปดปีนี้ สื่อมวลชนประจำรัฐสภาเขาก็มีมติงดตั้งฉายาทั้งประธานสภาผู้นำฝ่ายค้านแล้วก็ดาวเด่นนะคะเนื่องจากว่าอยู่ในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้ง ก็เลยเป็นกังวลไงว่าถ้าตั้งฉายาไปแล้วเดี๋ยวเอาไปโจมตีกันโจมตีแน่นอนอยู่แล้วดูช่วงหาเสียงเนี่ยนะคะก็ไม่ต้องสืบคงจะได้หยิบยกกันมาโอ้โหกันสนั่นเขาก็เลยงดดีกว่านะคะ ไม่ใช่งดดีกว่าเขาก็เลยต้องงด เพื่อ ป้องกันความเสี่ยงต่อกฎหมายเลือกตั้งนะคะเพราะว่าเป็นการให้คุณให้โทษกับผู้ที่พูดถึงนั่นเองถ้าหากบุคคลนั้นลงสมัครรับเลือกตั้งก็เลยจะเน้นหนักกันไปที่ในส่วนของวุฒิสภานะคะ